แต่วันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์โอ้โห รู้เลยว่าเราเบ็ดน้อยมันเลยมานะตัวจีนนั้นไม่ต้องสืบ ก็ยังโดดเหมือนเดิมคือมันมาปุ๊บปั๊บรับโชคอย่างนี้กูว่าเดี๋ยวกูโดน ปุ๊บปั๊บรับโชคของแท้แต่ก็เดี๋ยวนี้เกลือ แป๊บนึงคุณผู้ชม มาทั้งโดดทั้งตัวจีนแล้วนะครับเอาโดดอีกโอ้โห เกลือไหมเกลือไหมดูนะ คือมันเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะจริงๆมันเริ่มเหลี่ยมนะแต่ไม่เกลือนะมันเนี่ยผมบอกเลยตัวแพงนั้นเลย คือมึงอะไรของมึงอ่ะ แต่ก็สามหมุนนี่ก็ไม่ได้เต็มแผงสักตัวเลยนะครับ โดดไปแล้ว3 รอบอ่ะมึงคิดเอาคนดูอ่ะ เอาเข้าไปลูกไม่ดิ อะไรวะกูงงเลย เปิดมาไม่กี่หมุนหมุนโดดไปแล้ว3 รอบนะครับ ผมว่าแต่งดีไหมมันก็ รวมๆก็คือดีอยู่ เอาเด็กมา 2,500 รอดูนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ มาเด้ โดดอีกรอบนึงไป เพราะยังไม่ได้เต็มแผงเลย มาดวง 5,000 ไหมคุณผู้ชม ผมต่อยอดมาจากโอเคโดดอีกแล้ว ผมต่อยอดมาจากการเล่น Fortune Mouse นะ MP 168นะ โดดรอบนี้ต้องเอานะครับเพราะไปปิด 2,500 สวย ไม่น่าเกลียดหรือว่าไม่น่าเกลียดแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะกำไรไม่เหมือนเท่าทุนเลย ลองไปตั้งหลักกันใหม่ ก็กลับมาได้อยู่ อุ้ย เป็ดน้อยๆมันมาดีนะสังเกตดูเลย ไว้อุ้ย2 ลาย เชี่ยเอ้ย 2,500 โดนแตะเลยนะ โดนอีกแล้ว มันโดนดีจังวะ จะได้นะไปแค่500โอ้ ดีหน่อย เกลือ ไงว่าต้องมี40,000นะคุณผู้ชมมันยังโดดแล้วมันยังจ่ายไม่แพงมากนะ มันโดดดีอ่ะมันโดดดีจริงๆวันเนี้ย2 3 4ได้เด็กเข้ามา1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ไป 2,500 ครับ เราต้องขึ้น 300K ให้ได้นะจะได้ปั้นต่อไป จะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ อยาก 5,000 นะแต่กลัวเกมเปลี่ยนนะครับ มาเลยเอาเลยแล้วกัน ถ้าได้ก็คือได้อ่ะ ไว้ กินแค่ลายเดียวเราขึ้น 300,000 ได้เลยนะนี่เอาจริงๆอ่ะเฮ้ยสวยจัดอันนี้สวยจัดครับนี่ เอาต่อเลยแล้วกันมา เครื่องกำลังติด เราไม่รู้ว่าโอเค ถอยพี่น้อง กำไร 150,000แล้วนะครับซึ่งผมสามารถเอาไปปั้นเกมอื่นได้ต่อเลย แต่ผมยัง คิดอยู่ว่าผมจะปั้นเกมนี้ต่อหรือเปล่าแบบมันอาจจะไปได้ต่อหรือเปล่าไอ้เชี่ย โอ้โหเป็น500โดดอีกแล้วครับ ได้นะถ้าเป็น 5,000 ผมอาจจะเลิกเลย แต่ยังไม่จ่ายแบบดีๆอ่ะแบบ หนักๆนะมันโดดถี่ก็จริงแหละแต่มันไม่จ่ายแบบ มัมมัมซัมเบลเฮ่เลย สีไปต่อหรือสีพอซัมนี่ ผมว่าควรจะพอแค่นี้นะครับ เพราะกำไรแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไม่น้อยเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะสวย โอเคคุณผู้ชมก็ 150,000มันโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปต่อกับเกมอื่นต่อนะครับ